สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนฮ้อนๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันอากาศคือฮ้อนแนวนี้ บ่แล้วพี่น้องเอ้ย อยากหั้นอยากนี่อยู่ อยากกินข้าวอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาเฮ็ดแนวกินซะก่อน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อยู่ไสแนวสิปิ้งเฮานะ
หอยนะ
กินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปพัดออกเลย
ปิ้งก่อน ปิ้งหยังวะติ ปิ้งปูปิ้งปลามาเป่านี่แหละพี่น้อง นี่ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย อยู่นานี่แหละ ปิ้งปลา ปิ้งปลา
เสียงน้อย มันเก่า
อาหารนี่พี่น้อง ปิ้งปลา
ปิ้งไปเลย ปิ้งไปโลด
จะเฮ็ดเมนูหยัง กินปิ้งนี่แหละ
ปิ้ง
ไข่มันเต็มท้องอยู่พี่น้องเอ้ย
ไข่นี่นะ ไข่แม่เดียวนะ เต็มท้องอยู่ บ่ อันนั้นมันน้อย น้ำมันมาแบบ
ปิ้งปลา อยู่เถียงนาพี่น้อง กินกับตำบักถั่วนี่แหละ เบิ่งแล้ว อาหารบ้านเฮาก็สิมีหยังเท่านี้ตั๊ว ได้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ขันอยากลงมาเลยสามคน แกง พอสินี่
มันคักพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้
นี่ เทื่อนี้มันจะบ่แตก
เรียบร้อยพี่น้อง ปิ้งปลา โอ้โห เป็นตาแซ่บคัก อุ่นไม้จามมาก่อน ตำบักถั่วก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อาหารการกินเนี่ยนะพี่น้อง กินไปอยู่ไป ตายเงียบๆ สงบๆ พี่น้อง แต่ละมื้อบ่ได้คิดหยังหลาย ตื่นมาว่าสิกินหยัง <laughs> บ่ได้คิดหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ตื่นมามีแต่ว่าสิกินหยังดีเขาว่า ตัวเพิ่นเอามาให้แล้วพี่น้องเอ้ย งามบ่ เป็นเงียบๆ พี่น้อง เป็นสีเงียบๆ มีลงคลิปซ่าๆ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ตำกินเองนี่แหละคือเก่า นี่ก็ปิ้งปลากับตำบักถั่วเนาะ ตำซะก่อนพี่น้องเอ้ย หมากถั่วบ้านเฮาแหละเป็นหมากถั่วพุ่ม หมากถั่วพุ่ม เสียงก็อยากดังแหน่จักหน่อยพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ปลาเฮาไหม้ไว้แล้วบ่ยัง จะกินไข่มันดอก ปลาก็ได้ บ่ได้กินหยัง บวกปลาแดกลงไปพี่น้อง โอ้ย เขย่าก่อน เพื่อเข้าน้ำเข้าเนื้อ ใส่บ่หลายดอก ประหยัดพี่น้องเอ้ย น้ำตาล น้ำตาลลงไป ผงชูรส ใส่ให้นัวไปเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเฮาไหม้แล้วบ่จัก เอาปิ้งเทิงเหล็กปิ้งบาดนี้ สิตำอีกแล้ว ลืมอันมะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศ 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 มะนาว อยากกินแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย กินแกงขี้เหล็กใส่หนังเค็ม ใส่ไข่มดแดงคือสิคัก อยาก อยาก อยากไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง ตำแบบบ่ต้องซิมพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซิมก็บ่ได้แล้วเนาะ ต้องซิมก่อนจ้ะ จะมากับสีจางๆหน่อยหนึ่ง
แซงยังเน่าวะ มันถึง รักแซงเน่า มันเป็นอย่างต่ำเน่า มันเป็นที่ข้าว
เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง นี่ โอเคพี่น้องแล้วล่ะเด้อปิ้งปลากับปลาเท่า กินไข่มันก็ซีเหมือนไข่มันเนี่ย สุดยอดหลาย
ไข่นี่บ่
ไข่
น้ำมันมันแหละต่อน้ำมันนะตะกั่วเขามีแม่น้ำมันได้ดิ ทางไหน
มันก็ได้มา เด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวแลงบ่วันนี้
ชัวมาข้าวแลง
มันใส่ข้าวแลงอยู่บ่นี้
ตำบักถั่วพี่น้อง แซ่บกว่ากินบ่แซ่บกว่ากิน
ผักบุ้งใส่ตะฝุ่น ไก่ครับ ชุกจุไข่ มันจะกินง่ายสิ เป็นอะไร ตำถั่ว
เศษอันยาปฏิมันเบิด
เป็นไง
เศษอันนั้นเด้
มันบูดเลย มันเละอยู่ มันไม่คือกับปุ่นนะ อย่าเบิ่งมันบ่เป็นดาว กาดบ่แซง
ปลาคือมันครับ
น่ะปลาเลี้ยงเนาะ เลี้ยงก็มันจะได้คือหัวอาหารนะ ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ
กินข้าวบ่ายพี่น้องเรียนแล้วแรงเลยครับ
ซื้อมากินให้กับแจ่วมาอย่างแล้วก็กิน แต่ทิพน้อยในเมือง
แจ่วบ่กินให้หรอ
แจ่วเนี่ยเป็นปลาในจักโต
บ่
เพื่อสิแจ้ง
เพื่อแจ้งเนาะรับไปก็แล้วแหละ
ก็อยากเข้าไปรับเด้อ
สิ้นแล้วนะ
ก็อยากมากิน ยังบ่ลุกนะ นอนแล้วเลย
แตงปลูกกินเอง
แต่ฝุ่น หมากบ่งามเนาะ มันบ่ซื่อ แกงเขียดก็ยังอยู่เลย
บ่มีผักใส่
มันมีปลาแกงเขียดนะ ยังอยู่นั่นไปมุกบ่ ชอบ อื่นบ่ มันชิ้นเนาะ
มากินบ่มึง กินหน่อยอ่ะ
ชิ้นแปดแล้วเหมือนเตียงแรกเลย ชิ้นเจ็ดนะมันนี่เขามารวม
เริ่มฮ้อนพี่น้องเลย
แรงลุกไว้จ้ะ กินมือ
ผักกระป๋อสารพิษพี่น้อง
แต่ฝุ่นจะได้เสือ ฝุ่นจูดฝุ่นทิ้งวัว ชื่อจะก็ใส่ยังไงชื่อกิน มันจะงาม
ไปเลยพี่น้องไปพอกันใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามเด้อ